บัดนี้เข้ามา บัดนี้ เกี่ยวกับการปฏิบัติกรรมฐานแท้ๆก็คือกัน บัดนี้ได้ยินได้ฟังได้อ่านมา เรื่องสมาธิฌานเป็นแบบนี้เนี่ยก็ยึดมั่นถือมั่น ในคำว่าฌาน 1 2 3 4ยึดมั่นถือมั่นในตัวนี้อีก ไหลเข้าสู่ความยึดมั่นถือมั่นแม้กระทั่งในความสงบอีกเด้ ความสงบก็ยึด อยากสงบนั่นแหละที่มันบ่สงบ มันเลยเป็นการขัดขวางของตัวของเองคำว่าความยึดมั่นถือมั่น หลายอย่างถ้าเฮาคิดเข้าไปลึกซึ้งแล้วนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเฮา รู้จักคำว่าปล่อยรู้จักคำว่าวางรู้จักคำว่า มันก็แค่รู้ซื่อๆรู้เฉยๆนี่มันสิบ่มีปัญหาเด้ ในการปฏิบัติ แต่มันไปยึดเอาแม้กระทั่งความสงบ คำว่าสงบนี่ เป็นไปดังใจที่เจ้าของอยากให้มันเป็นตามที่ยินได้ฟังมาแต่เหตุไปได้จังซั่น บัดมื้อใหม่มาเวลาใหม่มามันบ่เป็นดังนั้นเลยหงุดหงิดเลยอึดอัด เลย บ่พอใจ เกิดอารมณ์บ่พอใจนี่แหละเอิ้นว่ายึดมั่นถือมั่นแม้กระทั่งความสงบ เนี่ย พวกมาฟังใหม่อาจจะบ่ทันได้เข้าใจดอก เฒ่าซื่อๆเด้ เฒ่าซื่อๆหลายๆคนยิ่งเฒ่ายิ่งแก่ยิ่งมีมานะยิ่งมีทิฏฐิหลายยิ่งตัณหาหลายบังคับลูกเต้าล่อหลานลูกไผ่ลูกเขย สารพัดให้เขาไปหานั่นหานี่ แม้กระทั่งสอนว่ามึงอย่ายอมมันเด้อคุณเด้มันธรรมดาเด้ แล้วก็เว้าเรื่องศาสตร์เรื่องตระกูลกูใหญ่ตระกูลกูเก่งตระกูลกูเป็นนักเลงคุณเด้นี่แหละความยึดมั่นถือมั่นบอก มันบ่ได้ยอมไผเด้ นั่นแหละความบ่รู้ นี่เอิ้นว่าอวิชชาคือความบ่รู้ อ้างศาสตร์อ้างตระกูลอ้างการศึกษา อ้างความร่ำรวยก็มี บ่ให้ยอมนะ นั่นเลยเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นก็ดีมันลึกซึ้งเด้ว่าธรรมดาเด้ ที่มันทุกข์ที่มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี่ที่มันสร้างปัญหา ที่มันเห็นแก่ตัวมันก็ความยึดมั่นถือมั่นทั้งเบิดนี่ เข้ามาปฏิบัติธรรมก็มายึดมั่นถือมั่น ยึดครูบาอาจารย์ยึดผู้วิเศษ ยึดหลายๆอย่างที่ได้ยินได้ฟังมา นั่นแหละ บัดนี้เฮาเข้ามา ในการปฏิบัติของเฮา เพราะเพิ่นว่า คำว่าทรงฌานก็เคยหูยินอยู่ เจริญฌานก็เคยหูยินอยู่เข้าฌานก็เคยหูยินอยู่แต่ว่าแต่ของท่านเคยเป็น บัดนี้เพิ่นมาฝึกให้ คิดเอาได้บัดนี้ คิดเอา ก็ความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละอันคิดเอา เกิดจากความเห็น ในความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเองเกิดจากความเห็นส่วนตัวที่เจ้าของเองเลยคาดคะเนว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้น นี่แหละจังว่ามันบ่ถึงจักเทื่อเพราะว่าความยึดมั่นถือมั่น อยากให้มันเป็นดังใจเจ้าของ ความยึดมั่นถือมั่นตัวนี้ขวางเด้ อยากสงบแบบนั้น จากเคยได้อ่านมา อยากสงบแบบนั้น ขั้นนั้น จากเคยได้ยินได้ฟังมา นี่ มันบ่ได้เข้าใจตัวนี้ ฉะนั้นเพิ่นจึงมีการมาอดทนอดกลั้น เรียกขันติปรมังตโปติติกขา มาข่มเจ้าของเอง เพื่อสิฟังเหตุ ฟังผล ฟังเหตุ ฟังปัจจัย ความเป็นไป ความเป็นมาแห่งการที่เข้าถึงความสงบได้ <coughs> ถ้าเฮาฟังโดยวางความยึดมั่นถือมั่นที่มีมาก่อน เฮาสิเข้าใจได้ง่ายๆหนึ่งดอก บ่ได้เข้าใจยากดอก เพียงแต่ว่าทำความเห็นคล้อยตามจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง คล้อยตามว่ากูนี่เป็นจั่งซั้น กูนี่เป็นจั่งซี้ เป็นคือเพิ่นว่าเบิด เนี่ย มันก็สิค่อยๆเข้าใจ มันสิค่อยจางคลายออกดอก อันสิ่งที่บ่เคยรู้ในตัวเองเด้ ก็สิได้รู้ สิ่งที่บ่เคยเห็นในตัวเองก็สิได้เห็น เคยรู้เคยเห็น นั่นนี่ มันสิคลายออกมาเอง สู่การใคร่ครวญพิจารณา แล้วความสงบก็ยังอยากสงบแบบนั้นแบบนั้นนะ <coughs> นั่นแหละ